คือเราเอาความจริงมาพูดกันตรงไหนที่มองว่ามันไม่ใช่ไม่ดี คุณก็ไปแจ้งความเพื่อดำเนินคดี แล้วก็ไปพิสูจน์ในชั้นศาล เมื่อถึงเวลาที่พิสูจน์ในชั้นศาลเนี่ย ทุกอย่างจะพิสูจน์ตามความเป็นจริง แล้ว ศาลท่านจะถามในความหมายนั้นว่าน้องหมายถึงอะไร แต่การที่คุณเนี่ยมโนไปเองวิเคราะห์ทิพย์ไปเอง แล้วคุณก็นำความคิดของคุณที่ผิดเพี้ยนไป หรือว่ามีอกุศลจิตตรงนั้นนะคะแล้วมาชวนให้ทุกคนเนี่ยมีการ มีความคิดที่มีอกุศลจิต มันเหมือนกับสร้างกรรมแล้วชวนกันลงไปข้างล่างอะค่ะ ซึ่งตรงนี้เรามองแล้วเรามีความรู้สึกว่า สงสารเนาะคือ เนาะคือเรามีความรู้สึกว่าแบบ คือบอกว่าเลิกเถอะค่ะ แล้วก็คนที่ยังไม่รู้ว่าความจริงที่มันคืออะไรอ่ะ รออีกนิดนึง เพราะหลาย ๆ อย่างตอนเนี้ยมันอยู่ในกระบวนการตามกฎหมาย แล้วก็มีบางส่วนที่จะเริ่มมีคำพิพากษาออกมาวันที่สองกรกฎาคมนะคะ และหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเจอในเรื่องของคำพิพากษาที่มีออกมาเรื่อย ๆ เพราะว่า อยากให้ทุกคนเข้าใจว่าเราจำเป็นต้องทำเพื่อ พิสูจน์ให้สังคมได้รับรู้ว่าวันหนึ่งถ้ามีใครที่โดนกระทำในลักษณะอย่างนี้ เอาความจริงเข้าสู้ แล้วเราไปพิสูจน์กันในชั้นศาล เพราะถามว่า ในโลกของโซเชียลเนี่ย การที่เรามีสื่อหลาย ๆ หลาย ๆ หลาย ๆ สื่อเนี่ย ในลักษณะของการที่เขาเป็นพันธมิตรกัน แล้วพอวันหนึ่งเนี่ย มีใครสักคนหนึ่งลุกขึ้นมาเพื่อสอบถามถึงความถูกต้องว่าในเมื่อคุณลงสิ่งที่คุณลงไปอ่ะมันไม่ถูกต้อง และพิสูจน์ได้แล้วว่ามันไม่มีการทำสิ่งนั้นจริง ๆ เนี่ย ให้คุณลุกขึ้นมาแสดงความรับผิดชอบ แทนที่คุณจะแสดงความรับผิดชอบ คุณกลับ ไปรวมพวกพันธมิตรของคุณ แล้วออกมาแตกประเด็นสร้างประเด็นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถามว่า เราสู้คุณไม่ได้หรอกค่ะ ในเรื่องของสื่อเนาะ เราสู้คุณไม่ได้ในเรื่องของอ่าความ พูดว่าเก่าในวงการโซเชียลหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะสู้คุณได้แล้วตลอดระยะเวลาตั้งแต่ เดี๋ยวนะกี่เดือนแล้วเนี่ยจะครบปีแล้วเนี่ย ที่คุณบอกว่าทำไมคุณยังเอาเราเอาเราลงไม่ได้สักทีนึงเพราะว่าเราดื้อด้าน ไม่ใช่นะคะ เพราะความจริงก็คือความจริงนะคะ หลาย ๆ เรื่องที่คุณไปปั้นเรื่องแล้วก็ส่งไปให้ผู้ใหญ่คนนั้นคนนี้ พอถึงเวลาผู้ใหญ่ได้เจอกับน้อง ได้มีโอกาสที่จะมาพูดคุยกับน้องเนี่ย ท่านวิเคราะห์ด้วยได้ด้วยตัวของท่านเองค่ะ ในเมื่อที่ท่านเจอน้องแล้วเนี่ย แล้ว ขอความเห็นใจนิดนึง เวลาที่ผู้ใหญ่ท่านออกมาวิเคราะห์ในความเป็นจริงนะคะ อย่าเอาความเป็นโลกโซเชียลที่คุณเป็นสื่อที่คุณบอกว่าคุณสามารถคุมคุมอะคือคุมโลกโซเชียลอยู่ หรือที่คุณบอกว่ามีเรื่องกับใครก็มีเรื่องได้ แต่อย่าไปมีเรื่องกับคนคนนี้ เพราะถ้ามีเรื่องกับคนคนนี้ ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่เนี่ย สู้กระแสสู้สังคมตรงนั้นไม่ได้ แต่อยากจะบอกว่า ในเรื่องขององค์กรรัฐอะยังไงเขาก็ต้องมีความยุติธรรมเพราะว่าคนที่จะขึ้นมาอยู่ในตำแหน่งของอ่าอธิบดีหรือรัฐมนตรีหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย เขาจะต้องมีคุณสมบัติบางสิ่งบางอย่าง
มีบารมี
นะคะที่จะต้องออกมาเพื่อปกป้องนะคะแล้วมีความยุติธรรมสำหรับภาคประชาชน